สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่จุฑาภัณฑ์ออโต้จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรดพรีเมียม การันตีไม่มีรถชนหนัก น้ำท่วม ตัดต่อสวมทะเบียน ที่สำคัญไมล์แท้ 100% มีเล่มพร้อมโอนค่ะ ถ้าคันนี้ตรวจสอบว่ามีการชนหนัก รับซื้อคืนเต็มจำนวน และให้ค่าเสียเวลาไปเลยค่ะ 100,000 บาท มาพร้อมกับด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมค่ะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ และก็เสริมด้วยไฟตัดหมอกนะคะ ลดความแก่ให้ดูโฉบเฉี่ยวเพิ่มมากขึ้นนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่าสภาพน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1.3 ล้านค่ะ วันนี้ราคาครึ่งล้านเท่านั้นเองค่ะ มาดูเครื่องยนต์ภายในนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีการโดนขัน โดนไข โดนแกะ โดนถอดออกนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ตัวนี้มีเบรก ABS นะคะ ฝาหน้าแท้จากศูนย์นะคะ เดิมๆจากโรงงานยังมีโลโก้ของ Toyota อยู่ เครื่องยนต์สะอาดใหม่ค่ะ ล้อสเปคเดิมโรงงาน ล้ออัลลอยขอบ 16 ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้ ตัดลายกับโครเมียมด้านล่างแล้วก็กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งของกระจกมองข้างนะคะ เรามาดูภายในกันเลยค่ะ ภายในนะคะ แต่งมาด้วยแบบทูโทน สีเบจตัดกับสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะคะ และที่สำคัญค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งด้านคนขับและด้านข้างคนขับนะคะ ปรับอิสระได้ 8 ทิศทาง แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ อิสระทั้ง 2 ทิศทางเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีทั้งแอร์อุ่นแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำวาวนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้มีพวงมาลัย multifunction ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ไมล์ของน้องอยู่ที่ 152,500 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ กว้างใหม่สะอาดไม่เหม็นอับนะคะตัวนี้ และที่สำคัญค่ะมีม่านไฟฟ้าด้านหลัง เหมือนเจ้าแคมรี่จะมีม่านทุกคันนะคะ ที่ติดมาด้วย ห้องโดยสารข้างหลังนะคะ กว้างค่ะ นั่งสบายมีแอร์ปรับอิสระด้านหลังทั้งสองฝั่งซ้ายขวา มีที่พนักแขน ที่ไว้แก้วน้ำ และมีที่ยื่นจับสัมภาระด้านหลังค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ โลโก้อยู่ครบค่ะ ด้านหลังที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างค่ะ บรรจุสิ่งของได้มากเลยทีเดียวนะคะ ใหม่สะอาดค่ะน็อตทุกตัวยังไม่ถูกขันถูกแกะออกนะคะ แล้วก็ อะไหล่ยังอยู่ครบค่ะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่1.3 ล้านค่ะ วันนี้เรามาให้ทุกท่านได้เอื้อมถึงราคาครึ่งล้านราคาอยู่ที่ 538,000 บาทค่ะ ไม่สะดวกเข้ามาเซ็นสัญญาที่ร้านเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้าน ไม่สะดวกเข้ามารับรถเรามีบริการรถสไลด์ถึงหน้าบ้าน ฟรีค่ะ ฟรีทุกการดำเนินการนะคะ สนใจติดต่อช่องทางตามด้านบนเลยค่ะ หรือติดต่อสอบถามมาที่ 092-974-9595 ให้เซลเบนจี้ดูแลนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย